สวัสดีค่ะ Hello，大家好，今日嚟整小食俾大家睇。呢個係魷魚啊，魷魚脆嘅呢個脆，攞去焗焗爐咧，今日整一嚿嚿咁樣啊，切碎佢啊，啊切一個嚿嘅，搣開一個嚿。อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกแห้งนะคะ ที่เราเอาไปอบแล้วทีนี้เอามาทำเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ เราจะมายำปลาหมึกจ้า เราจะมาทำมะม่วงยำปลาหมึกและมะม่วงซอย ขึ้นฉ่าย หอมแดงซอยพริกขี้หนูซอย แล้วก็มีกุ้งแห้งฝอยนะคะ กุ้งแห้ง เราจะมาทำการยำจ้ะ มานะคะทำยำยำกันเลยจ้า ใส่น้ำปลาเข้าไปจ้ะใส่น้ำปลา ตามด้วยน้ำมะนาวเล็กน้อย ใส่พอเปรี้ยวจ้ะ ตามด้วย落啲青檸落去，落啲魚露落去，落啲蒜蒜嗰啲蒜頭嗰啲醃咗蒜頭汁啊，放落去。ทีนี้เราจะใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่กระเทียมดองเข้าไปแล้วทีนี้ก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลสัก3ช้อน ตามด้วยพริกขี้หนู หอมแดงซอย กุ้งแห้ง แล้วยำ มาทำยำจ้ะ ยำมะม่วงปลาหมึกจ้ะ เป็นอาหารกินเล่นนะคะ อาหารกินเล่นจ้ะ เดี๋ยวมาชิมน้ำก่อนนะคะว่า試一試味先ไม่พอหวานนะคะ เปรี้ยวแล้วไม่พอหวาน ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง ใส่ปลาหมึกเข้าไป ตามด้วยเครื่องต่างๆ落啲魷魚落去，咁啊落其他啲材料落去啦，有芹菜啦，又有乾蔥啦，有嗰啲芒果絲啦，咁啊撈一撈啊佢啦。เรามาทำการยำเลยจ้ะทีนี้ยำนะคะ กลิ่นหอมมากเลย หอมปลาหมึก ยำมะม่วงปลาหมึกจ้ะ เป็นอาหารกินเล่นนะคะ หรือจะทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ก็มาซีซีเหมยสิขาดน้ำปลา ตามด้วยมะนาวอีกนิดนึง ตามด้วยน้ำตาลอีกนิดนึง น้ำตาลอีก1ช้อน โอเค เสร็จเรียบร้อย หอมปลาหมึกจ้ะ เป็นอาหารกินเล่นนะคะ มาชิมจ้ะ ทีนี้มาชิมจ้ะ อร่อยมาก ปลาหมึกกรอบ อร่อย โอเค ใส่จานได้เลย มะม่วงยำปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกยำมะม่วง เสร็จสรรพเรียบร้อยใส่จานได้เลยจ้ะ อร่อยมาก 搞掂啦 เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ ปลาหมึก มะม่วงยำปลาหมึก โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย